เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตของใหม่ที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้าง skin ปืน P90 นะครับสคูโซเดียนะครับก็เข้ามาให้เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับในร้านค้าอาวุธนะครับก็สามารถจับจองกันได้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับในส่วนของ Evolution นะครับก็มีชุดใหม่สุดเท่เลยนะครับเข้ามาแล้วนะฮะก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับมีสีแดงสีน้ำเงินสีทองนะครับสีน้ำเงินเนี่ยใช้หินแปลงร่าง5นะครับแล้วก็พิมพ์เขียว2แล้วก็สีทองเนี่ยใช้หินแปลงร่าง3นะครับแล้วก็พิมพ์เขียว1ก็สามารถจัดตามงบตัวเองได้เลยนะครับ
Okay.
กิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ มาดูกิจกรรมสายฟรีกันบ้างนะครับภารกิจแรปเปอร์เพียงแค่เราสะสมโทเค็นนะครับโดยจะมีภารกิจให้เราทำในแต่ละวันนะครับเพื่อนำไปแลกของรางวัลนะฮะเป็นหน้ากากเดดมาร์นะครับผมแล้วก็เฟล็กแมสนะครับผมก็สามารถแลกแบบฟรีๆเลยนะครับกิจกรรมนี้สิ้นสุดวันที่ 21 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ โยโย่สายสายนะครับท่าทางสุดกวนก็มาขายแล้วนะครับในตู้คอลเลกชันนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำภารกิจยิงหัวทั้งเกมนะครับเนื่องจากมีคนเคยสบประมาทผมไว้นะฮะในคลิปที่ผมสอนยิงตัวนะครับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผมยิงหัวไม่เป็นหรือเปล่าอ้างยิงตัวนะครับจริงๆแล้วผมก็ยิงหัวเป็นนะทุกคนแต่ว่าผมอยากจะเน้นชัวร์ไว้ก่อนดีกว่านะครับในคลิปเนี่ยก็จะเห็นผมยิงหัวบ้างยิงตัวบ้างนะครับเป็นปกตินะแต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมายิงหัวทั้งเกมเลยประชดเขานะฮะมาดูกันว่าผมจะประชดได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับเมื่อกี้มัวแต่กดอัดคลิปนะเกือบตายเลยโดนยิงคาล่มนะฮะแต่ว่ายังรอดมาได้นะครับดวงยังดีอยู่แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาในแรงค์ไดมอนด์2นะครับถ้าชนะเกมนี้ก็อาจจะขึ้นไดมอนด์3นะฮะการันตีความตึงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเจอคนที่เล่นไม่เป็นเลยในเกมนี้จะเจอแต่คนเป็นงานทั้งนั้นนะครับแล้วเราก็กดมาในโหมด4-2
Okay.
ด้วยนะฮะมากับ KI นะครับผมแชมป์เอเชียออสตานะครับครั้งล่าสุดเลยนะครับผมนะก็การันตีฝีมืออยู่แล้วเรื่องยิงหัวไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้จะมาช่วยเรายิงหัวด้วยนะฮะก็มานับรวมกันนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่หัวนะฮะในเกมนี้ไปฮะท่านผู้ชมฮะเราได้ปืนเด็ดแล้วนะครับด้านบนฮะมันยิงน้องเราอยู่ อุ้ยมีเสียงซ้ายฮะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่สนใจฮะไปเอาตัวด้านหน้าก่อนโอ้โหวิ่งกันเยอะแยะเลย ดึงหัวไปหนึ่งฮะ ไม่ขึ้นหัว XM8 ละกัน2หัวฮะท่านผู้ชมฮะซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนลัดคนลงเยอะมากนะครับที่เมืองพีกอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโดนลัดอุ้ยหลังมาอีกโอ้โห อย่าซ้ำนะ ชุบได้ฮะอุ้ยเหมือนมันจะอ้อมนะ โอเค มันอ้อมมาข้างหลังอีกแล้วฮะอ้อมมาหลังกระโดดเข้าสิครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอรีเลือดนะครับใช้อโลไปก่อนตอนนี้ยาก็ไม่มีนะฮะมีแต่วอ2อันนี่แหละท่านผู้ชมเอาเพื่อนเราล้มอีกด้านนอก เข้าหัวอีกแล้ว3หัวฮะท่านผู้ชมฮะ ยังไง ขอชุบก่อนในช้างน้อยไปไหนเราไม่รู้นะเมื่อกี้มันลอยหลังผมอยู่ แต่ว่าเราต้องถอยก่อนนะฮะเลือดเราไม่มีนะครับปืนชาร์จน้องก็ไม่ดีนะฮะน้องบอกให้ถอยก่อนเดี๋ยวขอซ้ำตัวนี้ก่อนเดี๋ยวโดนลาดอีกไอตัวนี้หรือเปล่าที่มันลาดเราเมื่อกี้เนี่ย เราจะทำยังไงเราถึงจะได้ยาทุกคนตอนนี้เลือดเราเหลือแค่20เท่านั้นนะฮะ เราต้องวิ่งอ้อมเนินล่างแล้วก็มาตรงนี้ท่านผู้ชมมาเก็บตาล่าเรามีไอ้วออยู่โอเคบ้านฟาร์มมีตัวนะครับ
Okay.
เดี๋ยวขอพันยาก่อนเอ้า
อู้กับระเบิด
<laughs> โอ้โหโดนกับระเบิดไปฮะต้องชุบแล้วฮะ ทันหรือเปล่าทันแน่นอนครับถ้าหลบได้
ไอ้นี่ไม่มีอยู่
มีบ้านแตกนะครับมีตัวอยู่บ้านแตกนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาน่าจะยิงเราไม่ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเอายาให้น้องก่อนแล้วกันน้องไม่มียาเลือดก็ไม่เต็มนะครับ เอาไป มาให้ด้วย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปจัดการบ้านแตกไม่รู้มันยิงใครนะเอามันยิงน้องเรา นิ่งๆนิ่งๆยิงไม่ได้ ขอหามุมที่ได้เปรียบก่อนแล้วครับ ยังไงเอาวิ่งมา ดึงหัวไปเอาล่วงก่อน อีกตัวหนึ่ง น้องอ้อมนะฮะ เรียบร้อยนะครับเค้กไอยิงหัวอีกแล้วนะฮะ MG นะครับแตกไปแล้วโอเคตอนนี้ก็ได้มา2คิวนะครับที่เมืองพีคท่านผู้ชม
Okay.
ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับโดนลัดไปตัวหนึ่งด้วยแต่ผมว่าน่าจะยังไม่หมดนะเพราะว่าตอนลงเนี่ยผมเห็นคนลงเยอะอยู่นะครับที่เมืองพีคต้องไปดูด้านหน้าเอาด้านหน้ามีตัวเฉยฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะวิ่งตามไปก่อนสับยิงไป เข้าหัวอีกแล้วหัวที่4เอาด้านล่างมีไม่โดนเดี๋ยวนะขอขับก่อนนะครับมันน่าจะวิ่งขึ้นมาชุบกันเอานั่นไง ชุบทำไมดึงไม่ขึ้นหัวมันนั่งเฉียงนะครับไอตัวนี้นะก็เลยโดนแต่ตัวนะฮะแต่ไม่เป็นไรก็ล่วงเหมือนกันนะครับ โอเคเราได้มา4หัวนะครับตอนนี้นับไปเลย โอเค ไม่มีอะไรแล้วฮะตอนนี้เมืองพีคน่าจะหมดแล้วนะครับเกมมันตึงๆนะเกมนี้เพราะว่ามาในแรงค์ไดมอนด์2นะครับหาคนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็เจอคนผมจะกดอัดคลิปแล้วกันนะครับ โอเคโอเคยังไงเจอคนฮะท่านผู้ชมฮะ เอาล่วงแป๊บเดียวฮะไม่ถึง2วินะครับผมบอกเลยซ้ำให้เลยวิด้านบนเอาเรียบร้อยหัวแตกอีกแล้ว <laughs> โอ้โหยอมเขาจริงๆนะฮะลูกนั่งยิงเร็วมากนะครับ KXI นะแล้วเหมือนจะเจอคนอีกแล้วฮะตอนนี้ ด้านหน้านะครับมีคนฟันแล้วก็ยิงเก็บเสียงอยู่นะครับผม อยู่ไหนหลังไอวอลนี้แน่ๆฮะเดี๋ยวนะ ตั้งกันในพวกนั้นไปก่อนเอานี่ไง ยิงไปKXI ยิงหัวอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนะเราต้องไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าเรียบร้อยเข้าหัวนะครับ อีกตัวหนึ่งอุ้ยนี่ไง เข้าหัวหมดนะฮะ หมดตี้นะครับผมโอเค นี่ 4-2 นะเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลย ถ้า 4-4 นี่แป๊บเดียวนะครับหมดตี้ โอเคฮะตอนนี้ก็ได้มา7 kill นะครับบน map เหลือ22คนเท่านั้นนะครับผมเราก็ตามล่ากันต่อนะฮะตอนนี้ เราจะยิงหัวอย่างเดียวนะครับเราตั้งใจมายิงหัวนะผมตั้งใจแบบว่ายิงหัวให้ทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าจะโดนไม่โดนเนี่ยอีกทีนึงแล้วด้านหน้ายังไง
Okay.
ล้มไปแล้ว ยังไงเอาเข้าหัวโอ้โห น่าจะเสร็จเค้กไอนะครับน่าจะตั้งไอวอลชุบกันแล้วนะฮะตอนนี้ต้องวิ่งเข้าชาร์จแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ นอนไป2ตัวนะครับเหลืออีก2ข้ามมาแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งยิงนะ ออกมาวัดดิอุ๊ยออกมาแล้ว2ควงฮะ หัวอีกแล้วหัวอีกแล้วอุ๊ยเดี๋ยวเรียบร้อย ดูดิ ยิงหัวรัวๆท่านผู้ชม ตีนี้โคตรโหดนึกว่าปวดแล้วด้านหน้ามีอีก มีอีก น่าจะล้มไปแล้วแหละผมดูแล้วอะถ้าเค้กไอยิงนะล้มแน่นอนนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ยิงหัวอีกแล้ว <laughs> ยิงหัวโคตรโหดนะครับ ถ้าใครดูอยู่นี่คือแบบว่าร้องโปแน่นอนฮะยิงหัวแทบทุกตัวนะครับหรือไม่ก็ใครที่ร่วมแมปนี้ด้วยเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะร้องโปได้เลยนะขึ้นยิงหัวยิงหัวรัวๆเนี่ยอยู่2คนนี่แหละ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้มากี่หัวละไม่ได้นับนะครับถ้าใครนับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ โอเคได้มา8 kill อุ๊ยบ้านฟาร์มมีฮะเหมือนจะมีนะครับผมเอาใช่จริงๆด้วยดึงหัวโอ้โหไม่โดน มันไม่โผล่ฮะเราต้องชาร์จใกล้ๆแล้วครับผม
บ้านไม้
ยังไง
บ้านฟาร์มดาวสอง
เช็คกับระเบิดก่อน
มีอีกไหม
โอเคบอกว่าล้มไปแล้วนะครับบ้านฟาร์ม โอเคล่วงไปแล้ว2ตัวฮะ
พี่เติ้ลมันขึ้นไปแล้ว
เรามีเสียงวิ่งมาเอาวิ่งมาเรียบร้อยโอ้โหไม่เข้าหัว ฟาดหัวไป3ตัวแล้วนะฮะตอนนี้เราน่าจะได้มา7หัวนะครับเพราะว่าเราโดนลัดไปตัวหนึ่งนะ เรายิงหัวได้7คนแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเคเหลือ11คนสุดท้ายครับท่านผู้ชมตามหากันต่อวีเสียงปืนอยู่ฝั่งขวาฮะ ต้องไปเอาเลยครับผมยิงกับเพื่อนเราอยู่ หลังหินแน่ๆฮะท่านผู้ชมฮะ ซูมดูไม่ล็อก เอาล็อกล็อกก็หัวแตกสิครับเรียบร้อย <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยคือมันยิง หลายตัวมากนะมันฆ่าได้หลายตัวนะครับไอกูนนอะไรเนี่ยท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็มีไอวอลทั้งหมด20อันนะครับ ใช้แบบไม่ต้องกลัวหมดเลยทีเดียวเหลืออีก2คนสุดท้ายนะฮะมาดูกันว่าเราจะสามารถ ยิงหัวได้กี่ตัวนะครับแล้วก็สามารถนำที่1มาฝากทุกคนได้หรือเปล่านะครับผม
Okay.
เหมือนเค้กไอจะขึ้นหลังคาบ้านฟาร์มนะฮะ อุ้ยอุ้ยด้านหน้าด้านหน้าผมเห็นแล้ว ดึงหัวไม่โดน ไม่โดนอีกเดี๋ยวนะ มาดิ มาดิดึงไม่ขึ้นต้อง MP5 ต้อง MP5 แล้วฮะเรียบร้อยหัวรัวๆมาฮะ1ตัวสุดท้าย ออกมาดิหัวแตกแน่นอนหัวแตกแน่นอน เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเรายิงได้ทั้งหมด9หัวนะครับ10หัวถ้าเกิดว่าไม่โดนลาดนะก็ได้10หัวนะครับได้มา12 kill เดี๋ยวมาดูน้องเรานะครับว่าได้ทั้งหมดกี่ kill นะฮะในเกมนี้ rank Diamond 2นะครับเกือบ Diamond 3นะตึงแน่นอนนะฮะเรามา 4-2 เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ โคตรตึงนะครับเราได้ที่1ได้อย่างไร <laughs> โอ้โหแล้วดูตามค่าได้ตั้ง25คนนะฮะทั้งหมดผมเนี่ยได้ประมาณ8หัว9หัวนะถ้าให้เดานะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันน้องผมบอกว่าได้มา8หัวนะครับน้องได้มา8เดี๋ยวมาดูเราฮะว่าได้กี่หัวนะครับผมแต่ปืนที่ยิงหัวดีที่สุดนะครับก็คือปืน XM8 แล้วก็ MP5 นะสำหรับ ในใจของผมนะครับคือ XM8 MP5 เนี่ยยิงหัวง่ายสุดแล้วนะฮะ โอ้โห9หัวฮะท่านผู้ชมฮะ12 kill ได้มา9หัวนะครับถือว่า เยอะนะท่านผู้ชมนะเกินครึ่งนะครับ 80% 70% เลยนะครับการยิงหัวนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะคือผมยิงหัวเป็นนะคนที่มาคอมเมนต์ว่าผมยิงหัวไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยยิงหัวไม่เก่งผมยิงไม่เก่งนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่ายิงเป็นอยู่นะครับขอยิงได้ถ้าตั้งใจยิงจริงๆมันก็ยิงติดอยู่นะครับก็ทุกคนลองฝึกดูนะครับถ้าเกิดว่าใครยังเล่นไม่เก่งยิงหัวไม่เก่งเนี่ยลองฝึกดูนะครับผมทำคลิปไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็แสดงว่าผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับก็จะมานำเสนออีกนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย